ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องแอดเล่นะคะ มาดูออก <laughs> ผลออกนะคะ ผลออก ลาวพัฒนานะคะ มื้อวานวันที่ 1 เนาะ ผู้ใดมีโชคมีลาภบ่คะท่านผู้ชมคะ เทิงเบิ้ลเทิงมาเลขลาวนะคะ ก็ 263553 ท่านผู้ชม เด้งเลย เป็นไดเนาะ โอ้ น่าเสียดาย สามตัว จอเน้นให้อยู่แล้ว สูตรสามยอดนะคะ ตามต่อ งวดวันที่ 3 นะคะ มาดูกันว่าสูตรเราจะมายังไงเนาะ ปล่อยสูตรนี้ก่อนนะคะ สูตรดั้งเดิมของเราก็เข้าแต่ 3 นะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หลุดยาวเลยนะ ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเนาะ ลาวพัฒนานะจ๊ะ ตัวเลขเมื่อวานซื้อง่ายเนาะท่านผู้ชมค่ะ มีแต่ตัวก็งามๆนะคะ โปรดใช้สติด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของเราเองนะจ๊ะ วันที่ 3 มีนานะคะ ลาวพัฒนานะคะ ก็ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชม ผลออกที่ผ่านมา 263553 ใครมีโชคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีโชคก็เป็นกำลังใจให้นะ เลขมาเบิ้ลนะคะ งวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะ อาจจะหลุดก็ได้ เข้าแต่เลขเด่นนะ อาจจะเข้าแต่เลขเด่น ถ้าเกิดว่า สูตรมาตองมาเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม สูตรมาตองมาเบิ้ลนี่ อาจจะเข้าแต่เลขเด่นนะ เพราะว่าเลขมาแค่นี้ เลขมาแค่นี้นะคะ เพราะว่า จะว่ายังไงล่ะ ตามจริงแล้วเลขมาแค่1 2 3แค่3ตัวนะคะถ้าเลขมาแบบนี้ เข้าแต่เลขเด่นนะ จะบอกไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมใครที่ เอาไปเป็นแนวทางเนาะอันนี้คือมาแบ่งปัน ให้เบิ้ลนะคะท่านผู้ชมงวดนี้688 288ก็คือ ให้ไปตัดเอา ให้ไปตัดเอานะ ตามสูตรนะ 8668 8228คือว่าจับให้ไปตัดเอาไงคะท่านผู้ชมนะตัดเอา หรือ8จะมา3บ่ หรือ8จะมาเป็น3 3เป็น8กัน ให้ตัวกันนะรอบนี้ให้ตัวกัน กันนะคะตัวกันเพราะว่าตัวเลขมาแปลกกลัวหลุดนะ อันนี้ตัวกันใครชอบก็ตามไม่ชอบก็คือผ่าน นะคะ เพราะว่าเลขมาเบิ้ลมาตองแต่ว่าเลขเด่น นี่ สามตัวนี้ไม่รู้ตัวไหนจะมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะใครชอบเบิ้ลก็มี66แล้วก็88ก็22เนาะเพราะว่า เลขมา3ตัวไงคะท่านผู้ชม ถ้ามาแบบนี้ส่วนมากก็คือตามสูตรนะก็คือจะหลุด นะจะเข้าแต่เลขเด่นนะคะเอาไปดูเป็นแนวทางเนาะ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ สูตรนี้มาแบบนี้แต่ว่าสูตรดั้งเดิมอาจจะเข้าก็ได้นะคะเพราะว่า สองสูตรนี้จะสลับกันนะ ถ้าสูตรนั้นหลุดสูตรนี้จะเข้าสูตรนี้หลุดสูตรนั้นจะเข้าจะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ก็ ใช้สติวิเคราะห์ดูดีๆนะคะท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าจะให้แอดชอบนะงวดนี้ แอดก็ชอบเบิ้ลนั่นแหละ นะคะ เลขเบิ้ลที่มาก็คือใครทุนเยอะก็รูดเบิ้ลเลยนะ เบิ้ลเลยท่านผู้ชม 3355เลขจะมาตัวเดิมเนาะ อ่ะ ถ้าให้ชอบนะแอดชอบตัวนี้นะระวังนะบางครั้ง8เป็น3ก็ได้โอ้ยังก็ไปเอาตัวเลขอยู่อันต้นใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะอ่ะวิเคราะห์ไตร่ตรองนะจ๊ะใครชอบเปิ้ลก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะอาจจะเบิ้ลนะจ๊ะ อ่ะ ค่ะทั้งหมดทั้งปวงบนดวงจริงๆนะท่านผู้ชม เรื่องแบบนี้เนาะ อ่ะ ก็ จะว่าไง ตัวกันก็ให้มานะคะ กันหลุดเพราะว่ามาแปลกๆนะคะตัวเลขมาแปลกๆถ้าเกิดว่ามาตองมาเบิ้ลนี่ ก็เบิ้ลคักเบิ้ลแน่ตองคัก8มาทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชม บางครั้งก็คือมันจะไม่มาเลย แต่ว่าเลขเด่นต้องเข้าตัวไหนตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนี่3ตัวนี่รูดวิ่งนะคะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามลาวพัฒนานะคะ